น้องออน ป่วยเป็นโรคกังนัมสไตล์
오빤 딱 내 스타일.
ระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่
สาม วัน
ในวันที่เธอสิ้นหวัง มีมือมือหนึ่งยื่นผ้าเช็ดหน้ามาพร้อมกับกำลังใจ หลังจากกำลังใจในวันนั้น เธอได้สอนให้เด็กๆ เต้นกังนัมสไตล์
오, 오, 오빤 딱 내 스타일. Sexy baby.